และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยก และคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
Run, you We're coming for you.
หายไปนานเลยหายไปไหนมาสวัสดีครับ
Fine.
คือหมามันควรจะฉลาดกว่านี้เออเอาง่ายๆเลยอะนะ เห็นปะหมามันหมามันโง่อะอืมหมามันโง่อะ กูนึกว่าเคอร์เลตไอสัตว์เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ เห็นปะ หมามันแบบหมามันโง่อะอืม พูดตรงๆเลยก็คือหมามันโง่ครับอืม เห็นปะ มีคนนั่งอยู่มันยังไม่แบบมันยังไม่มันยังไม่นี่ให้อ่ะ เข้าใจยังหมามันโง่อ่ะ มันต้องโดนแบบโดนเลยโดนเป๊ะเลยอ่ะแบบ hitbox มันน้อย hitbox มันต่ำอ่ะ
Good. Good. Catch.
<laughs> เข้าใจยังว่าหมาดูโง่เป็นยังไง เข้าใจยัง นั่นแหละเออ มันทำให้ไม่น่าเล่นครับเอาง่ายๆเลย แล้วหมาบั๊ก ผมกดใช้หมาไม่ได้โอ้ เฮ้ย
So. Look at
อ่าพัฒพลขอบคุณหนึ่ง member ครับผมหนึ่ง
extra meat
gift member ครับขอบคุณครับ
for you. Stop your whining.
ไอ้เหี้ย skill นี้มันก็ล็อกเครื่องลำบากเหลือเกิน
Fine. Catch. Good work. Extra chum for you after. Find me a rat. Find.
กูจะไปเครื่องนู้นไม่ได้เครื่องนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
Find her.
เล่นตัวอื่นดีกว่าจริงๆอืม เอ้ามัน balance ลงไปนี่หว่าสัตว์มัวแต่คุย เล่นตัวอื่นดีกว่า อืมจริงๆ ไปเล่นตัวที่คล้ายๆกันน่าจะมีพวกซีโนไบต์อะไรพวกเนี้ยดีกว่า
Find me a rat.
ไอ้ skill นี้ก็คือแบบ โง่จัด
Find me a rat.
เนี่ยเวลาเนี่ยหมา bug ผมกด skill ใส่หมาผมกดใช้หมาไม่ได้เวลาผมโดดลงไปข้างล่าง
Fine.
เซเบไม่ผมซ้ำคนขายมุมตายไปแล้วครับ
Loyal one, aren't you? Like a worm.
โอ้ยเฮีย skill เฮียนี่ก็ใช้ยากเหลือเกินล็อกเครื่องให้กูเลยก็ไม่ได้เจ็ดแม่ต้องมานั่งล็อกเองโอ้ย อะไรที่มันควรปรับก็เสือกไม่ปรับ
Find me a rat.
จะเอาให้ได้แหละมึงอะใช่ปะ เล่นตัวอื่นครับจริง ผมบอกเลยครับเล่นตัวอื่น ดีกว่าเยอะ <laughs> โง่ไปไอ้เหี้ยหมากู ประตูอยู่ฝั่งนี้ เขาน่าจะฮิวกันตรงนู้นครับที่ผมตีล้มอ่ะ วิ่งไปแล้ว
Fine. Fine.
เล่นตัวอื่นอ่ะจริงๆ
Enough!
ไอสัตว์ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วเล่นตัวที่นี่ต้องเหนื่อยเข้าไปอีก
Die already, hedge-born fool!
คือตัวมันต้องเล่นแบบเล่นใช้ skill หมาโซนๆอ่ะอืม แต่คือไอ้เหี้ย skill หมาโซนๆมันก็เท่านั้นอ่ะมันมันมันส่งหมาไปก็หยุดเซอร์ไม่ได้อยู่ดีป่ะเซอร์ก็นั่งปั่นต่อแบบมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบ ช่วยอะไรถ้าเกิดมึงไม่ตัวตัวเราเองไม่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะเออ ตัวนี้คุณไปตั้งราคากี่บาทหรอมันเล่นไม่หนุกเลยอ่ะ คือมันไล่ไม่มันเลยอ่ะเออ